ร้องได้เลยครับสำหรับช่วงนี้
เจ็บแค้นเครื่องโกรธ โทษฉันใหญ่ ฉันทำ อะไรเธอเคืองคุณ ปรักปรำฉันเป็นจำเลยของคุณ นี่หรือพ่อ นักบุญ แท้จริงคุณคือคนป่า ไม่ขอคุกเข่า เฝ้างอ แม้ใจ ขาดร้อนขอตายดีกว่า ไม่ขอร้องใครให้กรุณา ไม่ขอเศร้าโศกา หรือบีบน้ำตา อ้อนวอนใครๆ เชิญคุณลงทัน บัญชา จนสมอุราจนสาแก่ใจ ไม่มีวัน ที่ฉันจะร้องไห้ รำไร เพราะฉันไม่ใช่หญิงเจ้าน้ำตา กักขังฉันเธอ กักขังไป ขัง ตัว อย่าขังหัวใจ ดีกว่า อย่าขัง หัวใจ ให้ทรมาน ให้ฉันเศร้า โศ กา มันว่าฉันเป็น เช่นดัง จำเลย
สร้างความเสียใจให้กับเปลวฟ้ เพราะคุณเล็กไม่ยอมรับความจริง
ตั้งแต่แพรวเสียลูกไป แพรวก็ไม่มีความสุขอีกเลย ไม่รู้ว่าเมื่อไหร่
เป็นยังไงบ้างแพรว
ชีวิตแพรวจะ คุณเล็กปล่อยแพรวนี้นะคะ คุณเล็กมาที่นี่ทำไม คุณเล็กมาหาแพรวทำไมคะ คุณเล็กยังต้องการอะไรอีก
แพรว เธอลืมฉันได้ลงเหรอ ผัวจะมาหาเมีย ก็ไม่เห็นจะแปลกตรงไหนนี่แพรว
หยุดอยู่นี่นะคะคุณเล็ก คุณเล็กไม่มีสิทธิ์มาพูดแบบนี้กับแพรว ถ้าคุณเล็กเป็นสามีของแพรวจริง คุณเล็กจะต้องรับผิดชอบ กับสิ่งที่คุณเล็กทำตั้งแต่วันนั้นแล้ว แค่ยอมรับ ว่าเป็นพ่อของลูกของแพรว คุณเล็กยังทำไม่ได้เลย ตอนนี้ชีวิตของแพรว แพรวกำลังจะได้แต่งงานใหม่ แพรวกำลังจะได้มีชีวิตอิสระแล้วนะคะคุณเล็ก
ที่ฉันมาหาเธอ ก็เพราะเรื่องนี้นะ แพรว แพรวต้องไปบอกกับคุณแม่ ว่าแพรวจะขอยกเลิกงานแต่งงาน
อะไรนะคะ แล้วทำไมแพรว ต้องไปยกเลิกงานแต่งงานด้วยล่ะคะคุณเล็ก
ก็เพราะว่าแพรวเป็นเมียฉันไง แล้วฉันจะให้แพรวไปแต่งงานกับคนอื่นได้ยังไง
แพรวเป็นเมียของคุณอย่างนั้นเหรอคะ คุณเล็กพูดออกมาได้ยังไง คุณเล็กยังมีความเป็นลูกผู้ชายอยู่หรือเปล่า คุณเล็กยังมีหน้า บอกให้แพรยกเลิกงานแต่งงาน แต่คุณเล็กไม่กล้ายอมรับความจริง ว่าคุณเล็กเป็นสามีของแพรว งั้นคุณเล็กกล้าไหมล่ะคะ กล้าไปบอกความจริงกับคุณลุงคุณป้าไหม ว่าคุณเล็ก เป็นพ่อของลูกแพรว
แพรว แพรวไม่เข้าใจฉันนะ ฉันเป็นถึงแม่ทัพองค์กษัตริย์ เทพมนเทียน และทุกคนในบ้าน ก็ต่างหวังพึ่งพาฉัน และถ้าเกิดว่าฉันมาประกาศว่าฉันได้เด็กในบ้านมาเป็นเมีย พ่อของแพรวก็มีคดี แม่ของแพรวก็มีประวัติ และฉันจะเอาหน้าไปไว้ที่ไหนล่ะแพรว
คุณเล็กคิดแบบนี้จริงๆเหรอคะ แพรเข้าใจแล้วค่ะ ตามจริงแล้วคุณเล็ก ก็รังเกียจพื้นเพของแพรอยู่แล้ว แล้วทำไมคุณเล็ก ยังมายุ่งกับแพรอีกล่ะคะ ยังไงก็แล้วแต่ แพรก็ยังยืนยัน ว่าแพรจะแต่งงานค่ะคุณเล็ก
นี่ฉันอุตส่าห์พูดดีๆกับเธอแล้วนะ ฉันมาเตือนเธอแล้วไหม
คุณเล็ก
แต่เธอไม่ฟังฉัน
คุณเล็กทำอะไร อย่าทำแบบนี้นะคะ
ยังยืนยันที่จะแต่งงานใช่ไหม
แผลเจ็บนะปล่อย
ใช่ไหม
ก็แผลจะแต่งงานเหรอคะ
ได้ แล้วเธอจำคำฉันไว้ วันที่เธอแต่งงาน มันจะต้อง มีคนตาย
คุณเล็ก ทำไมคุณเล็กพูดแบบนี้ แต่พูดไม่ได้